ดังๆด้วยค่ะให้สำหรับงานยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ที่ตันหยงโป สตูลซีฟู้ดแอนด์อเมซิลังสันหลังมังกรค่ะ เปิดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งบรรยากาศในครั้งนี้นะคะเป็นบรรยากาศแห่งความยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนการร่วมไม้ร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนค่ะ ที่มีการผลักดันให้งานในครั้งนี้เกิดขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของตันหยงโปจังหวัดสตูลนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้สำหรับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ใหญ่ทุกท่านจะเป็นเกียรติยืนอยู่ก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้พี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนของเราค่ะได้ทำการบันทึกภาพในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ วันนี้ทางด้านสื่อมวลชนนะคะมาจากหลากหลายที่ด้วยกันนะคะเพื่อที่จะบันทึกภาพเพื่อที่จะเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์สำหรับงานครั้งยิ่งใหญ่แบบนี้ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสตูลค่ะและขออนุญาตนะคะสำหรับทุกท่านได้กดไลค์สักนิดนึงค่ะขอเรียนเชิญค่ะซึ่งจะเริ่มต้นจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลท่านผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าจังหวัดสตูลของเรามีของดีของเด็ดของอร่อยมีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ